วันวัน ลำอย่างเดียว
ยังไม่ได้เปิดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับเราบ้าบ้าบอบอ
ทีมงานอะไรนะ
ออนทัวร์
ละเวละวน
ทีมงานละเวนละเวน ไม่มีอะไรครับวันนี้ นอน นอนฟังเพลงครับนุ่นครับ วันๆครับ เอารถออกมานอน ไม่ได้ทำงานครับ ขอแค่ได้ออกจากบ้านครับทีมงานบอก เมียไม่ด่าก็พอ ออกจากบ้าน เมียไม่ด่า
ถ้าอยู่บ้าน
ฮะ
ถ้าอยู่บ้าน
อันไหนใครอยู่บ้าน
ถ้าอยู่บ้าน
ใครอยู่บ้านเมียบ่นครับ ออกมาเมียออกมาปุ๊บ สบายเลย สบายหู
ดึงไปอีกนอนก็ติดดิน เออ
แล้วเดี๋ยวจะเอาฝั่งน้องขึ้นอีก
เออ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
มาเข้าเขาอาสง <laughs> วันวันๆครับ นอนไม่มีอย่างนอนอย่างเดียวหมดนี่ ใครอยู่ทีมงานนี้สบายครับ เอาน้ำอะไร
ชาเย็นหวานมัน
ชาเย็น
หวานหวานมันมัน
หวานมันของเขาอะไรวะ
ชาเขียวหวานมัน
อยากกินโอวัลติน แถวนี้ไม่มีหรอกชาเขียวไม่เลย
โอวัลตินกับโกโก้ก็เหมือนเหมือนกัน
ไม่เหมือน มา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  มานั่งมานั่งเอ้ยอยากกินนมสด เอออยากกินนมสด อยากกินนมสด
อะไรนะ
อยากกินนมสด เมื่อวานไม่ได้กินนมสดเลย
รถไถ ขับรถไถ
อยากกินนมสด ไป
ไปไหน
กินนมสด
สั่งสินั่น จะเอาสดแบบไหน เอาหวานมันได้ไหม
โล เอานมสดสดเด้อของแม่ค้า บอกแม่ค้าเอานมสดสด เราทำอะไรกันวันนี้ เราเล่นอะไรกันทั้งวัน
ขณะนี้เวลา
ขนาดนี้เวลา สิบโมงสี่สิบสี่นาที เนี่ย ตอนที่อยู่ระยอง กี่ปีวะ สามปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่อยู่ระยอง นู่นรถแมคโครจอดอยู่นู่น
ตอนที่เรายังไม่รู้จักกัน
นี่ อันนี้ไม่มีอะไรวันว่างๆ วันว่างๆ นู่น อัดเครื่องเสียง
วันที่เรายังไม่รู้จักกัน อืม ทำไมเราเพิ่งรู้จักกันไรตอนนี้
ถ้าเรารู้จักกันนู่น ตกไหนไม่รู้
ทำไมมันเป็นยังไง
มารู้จักกันตอนที่ล่มจมครับ ตอนที่ตก ตกอะไรนะ ขาลง อยู่ปลวกแดง เฮ้ย อยู่ระยองปลวกแดงสะพานสี่
วันนี้อากาศเป็นยังไง
อันนี้อากาศหนาว น่ากิน วันนี้อากาศมันน่ากินนะ
กินอะไร
น่ากินนมสดแล้วก็นอน
อยู่บ้านยังนอนเปิดพัดลมอยู่บอกว่าบรรยากาศอยากกินนมสด เสื้อได้ถ่ายคู่กันยัง
หมื่นเจ็ด
เสื้อน่ะได้ถ่ายคู่กันบ้างยัง
ถ่ายแล้วนี่
ไม่ หมายถึงว่ายืนให้เห็นข้างหลังน่ะสองช่อง
ยัง ยัง นี่ยัง
ไขมันส่วนเกิน
ไขมันและส่วนเกิน ไขมันและเกินส่วน
สอนขับรถไถหน่อยวะ รถไถจอด
โอ้ หน้ารถตลาดที่บ่เหลือนั่น
ก็ถอยออกไปนู่นก่อนไง เอาหน้าออกไปนู่นก่อน ก็
ขี่ลงไปติดอยู่ข้างหลัง แปลงนี่ลอกแล้ว
เราขับแมคโครเราไม่รุ่งเราต้องเปลี่ยนไปขับรถไถ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปขับรถไถนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานวุ่นๆกัน ทีมงานอยู่เงียบๆเราไม่ชอบนะครับ ทีมงานแบบกำลังระเวิระเวินกันนี่เราชอบเลยนั่น เนี่ย อันนี้หมื่นเก้าเนาะ
ปิดคลิปให้หน่อย
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราหาดูอะไรเรื่อยเปื่อยกัน เดี๋ยวเรากินนมสดกันครับ บ๊ายบาย